โอ้ กำลังเก็บแตงกันครับ เก็บแตงไปขาย ทีแรกผมนึกว่าจะเป็นฟัก หรือว่าเป็นฟักลูกเล็กไม่รู้นะครับ นี่ก็เป็นทุ่งนาครับ ฝนเพิ่งหยุดไปครับ โอ้เขียวชอุ่มเลย ข้าวสวยมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนแอปเปิลนะครับ ไอ้ดอกขาวๆนี้คือดอกเดซี่นะครับ สวนแอปเปิลลูกเล็กๆเขียวๆเท่า ตอนนี้เท่าลูกมะนาวแล้วนะครับ นี่เป็น ต้นงาครับ ใบงา ตรงนั้นก็เป็นต้นข้าวโพด นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านในชนบทนะครับ อยู่ข้างหลังโรงงาน ก็จะมีการปลูก ผักปลูกอะไรนะครับ สินค้าเกษตร มีข้าวโพด มีถั่วดินครับ แล้วก็มีปลูกข้าวด้วยครับ ข้าวสวยทุกที่ครับช่วงนี้ ต้นพริกโอ้ ลูกยังดกครับ พริกเม็ดใหญ่ พริกเกาหลีโอ้ ต้นอะไรไม่รู้